วันนี้ก็จะมาแนะนำนะคะ ให้ทุกคนรู้จักกับทับเที่ยงโมเดลแอปพลิเคชันนะคะ หรือแอปพลิเคชันทับเที่ยงโมเดลนั่นแหละนะคะ ตัวเดียวกัน ขั้นตอนก็ไม่ยากทุกคนได้ QR code ใช่ไหมคะ ก็สแกน QR code นะคะ แล้วก็เพิ่มให้ไปอยู่ในหน้าจอหลักโดยไปที่ปุ่ม 3 ปุ่มของแอปพลิเคชันนะคะ แล้วก็เลือกว่าเพิ่มลงในหน้าจอหลัก เท่านี้เองทุกคนก็จะมีทับเที่ยงโมเดลแอปพลิเคชันอยู่ในมือถือของตัวเองตอนนี้เรามีและเราก็มาทดลองใช้นะคะ ขั้นตอนการใช้ก็คือคลิกไปที่ แอปพลิเคชันพอเราคลิกไปที่แอปพลิเคชันก็จะมาโชว์หน้าจอของหน้าจอหลักนะคะของแอปพลิเคชันเขาก็จะมีในส่วนของแผนที่นะคะ แผนที่ของโบราณสถานและมรดกทางวัฒนธรรมต่างๆ ในตัวเมืองทับเที่ยงเราสนใจจะไปท่องเที่ยวเราก็กดไปที่แผนที่เลย กดส่วนไหนก็ได้นะคะพอเรากดไปในแผนที่เสร็จแล้ว มันก็จะมีให้เราเลือกนะคะ ในส่วนของสถานที่ต่างๆที่เราอยากไป ตอนนี้นะคะ นักเรียน 4/6 ของเรานะคะ ก็ได้ทำทั้งหมด 8 สถานที่ก่อนนะคะ แล้วเราก็จะมีพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ อาจจะเพิ่มไปทั้งจังหวัด แต่ว่าตอนนี้ก็คืออยู่ในขั้นของการศึกษา นักเรียนก็ได้ทำขึ้นมาทั้งหมด 8 สถานที่ วิธีการใช้นะคะ สมมติว่าตอนนี้คุณครูเลือกหอนาฬิกาเมืองตรัง พอเราเข้ามาที่หอนาฬิกาเมืองตรังสิ่งที่เราจะได้พบก็คือ 1 ข้อมูลต่างๆของหอนาฬิกานะคะ ก็คือประวัตินะคะของหอนาฬิกาเมืองตรังว่ามีประวัติอย่างไรนะทำไมถึง อยากจะศึกษาเกี่ยวกับหอนาฬิกาเมืองตรังก็จะมีอยู่ในส่วนของประวัตินะคะ แล้วด้านล่างก็จะมีวิดีโอแนะนำนะคะ ในส่วนของหอนาฬิกาเหมือนกัน และที่เด่นๆเลยนะคะ ก็คือถ้าเราต้องการจะไปท่องเที่ยวนะคะ เราก็สามารถเดินทางได้โดยเรามีแผนที่นะคะของ Google Map นะเราก็กดลงไปที่แผนที่ของ Google Map เลย เขาก็จะทำการลิงก์ไปที่ Google Map โดยอัตโนมัติแล้วเขาก็จะเปิดสถานที่ขึ้นมา แล้วเราก็ขอเส้นทาง พอเราขอเส้นทางเราก็จะได้เส้นทางในการเดินทางไปยังหอนาฬิกาเมื่อกี้เราเลือกหอนาฬิกาใช่ไหมคะ เสร็จแล้วเราก็กดเริ่มเพื่อที่จะเดินทางตาม Google Map ได้เลย อันนี้คุณครูทดลองใช้แล้วนะคะ ถูกต้องเลยไปถึงสถานที่ที่นั้นได้แบบถูกต้องโอเค แล้วก็กด back กลับมากด back กลับมาตาม แล้วแต่มือถือของใครจะ back อยู่ตรงไหนนะคะ นักเรียนก็กดเพื่อกลับมาที่หน้าจออีกหน้าจอหนึ่งเพื่อที่จะศึกษาแล้วก็เดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ ที่มีอยู่ในแอปพลิเคชันนี้ได้เลยเห็นไหมคะ ความสะดวกแล้วก็ความ น่าสนใจของแอปพลิเคชันทับเที่ยงโมเดลของเรานะคะถ้ายังไงนะคะ ฝากทุกคนติดตั้งไว้ที่มือถือของตัวเอง ถ้าต้องการจะเที่ยวเมืองตรังนะคะ สวัสดีค่ะ